สบายดีอ like <t aps> ้าพ่อแม่พี่น้องวันนี้มั่กกระกอกนะที่เก่าเนาะวันนี้มาสูงมากะที่เขาไปหาเนาะเขาห้าสิบโมงเนาะเดี๋ยวบุคคากี่เขารับชมยิ่หาเนาะทักเคยเก่าพี่น้องหัวมีเงี้ยงไทยเนาะให้เบิ่งในรับชมเนาะเนาพี่น้องก็จะรับชมกันเยืมฝากกดไลค์กดุศ์กดติดตามเด้อจากบ่าวสุขบ้านหน้าเนาะ เอามึงมียังไงฝากพีพวกน้องเนาะก็มีเรียงดี่น้อยอยู่หฮานอยู่ชาพวกน,นอ้องฮะี่น้องเนะาะใหญ่เชฟดิดานเนาะเป็นผู้ขายที่ภาพประดับส้มยู่หฮานที่ว่าพผู้ขาอยู่เนาะในขวาวเนาะเป็นระบบอยู่จังไงอยู่จังแบบเด่นจ,จังไรเนาะเป็นประดับส้มก็ได้ครับไปได้ครับ let's go สั่งคองเนาะพี่น้องอือกินซูนอาหารสมุนอาหารพี่น้งอง,ก,าาก,ง,ง,องก็จะไปนนั่งคองเลยเพระม่าสิบโมงก็สำเร็จแต่พี่น้องทานก็ตักเนาะชีวิตยังไงพี่น้องก่อนจะไปทำงอาหานท่านก็ชมบรรยากาศนิดนึงเนาะไปกัได้ ต่ในห้างเขามาถึงหันเนะเาะอย่าหันถ้าเราอยู่เน,ะไปไปนะาะแบบใดเนาะหันมองยังไงเนาะพี่นอ้องหันนิหน่อยแต่ว่าหันไข่ดอกไข่เบียร์ให้เองสี่เขาไปรับสูงข้างในเลยครับไปได้ครับเนาะไอเสวี่ยเฟย์ลาครับไปเลย สีไเนาะพี่นอ้าาองเข่า,า,ขากา้นะามาเ,เ,ไไเตรียมของเตรียมสนะิ่งนาะพี่อย่างนอทมาเปิดทาแต่เสาอ่านสิบโมงแต่ว่าเขาก่อนเวลาทีไเนะแต่เสาเข้ามากว่าเปิดเปิดไฟไหวเตรียมของเตรียมสิ่งไหวนะเพราะว่าติ้งมาถ้าเขาเที่ยงมากค่ะสี่ท้ายพี่น้อง พอว่าเข้าซิมีสองกาเนาะสองกากาสิบมุงกับกาสิบสองมุ่งเข้ามาเขาเข่ากาสิบมุงมาเตรียมของไว้เพื่อขายตอนเที่ยงเนาะเพราะว่าลูกค้าเขารอบเที่ยงรอบบ่ายแล้วกาสิมีรอบใบซีใบหาเดี๋ยวว่าหาเม้งแรงกนู่นพบเม้งแรกเนาะลูกค้าดเจ้าเขามารอบนั้นหลายเติบแล้วแต่ละมือเนาะพอว่าพี่น้องลูกค้าหลายคู่มือ กะบ่มีเวลาชเฉียงมัธยคลิปแน่เนาะกะเวลามาวางเรียกว่าวางเนาะกะเคยเห็นตอนยเนาะพี่น้องเนาะว่ดสั่นนะเป็นสีเลยเนาะชีวิตเท่าอยู่ในห่านไม่ทราบเนาะอหยียบจังไรมาจังไรเนาะจับมาเสตียงเอาเซตป้าเซตแพร่เสตมาเสตถมันแหงพี่น้องเนาะถิ่มจักรยานมาเนี่ยนามเสียเนาะ นำขั้นก็เท่าทีมันมินได้พี่น้องน้ำเสียน้ำแข็งละลายออกมาเนาะเป็นน้ำเสียป่ะจ๊ะสี่แหลพี่น้องเนาะเขาเสาเขายังกันไปเคยเห็นงานยู่งเทมเรียกว่ายู้ยสกระตามย่อยู่ดเอาซะตามเป็นเพียงเนาะก็จะเตรียมคล้องใงสี่ละแตะมือแต่ละเว้นเนาะถ้าเขามาเตรียมคล้องเตรียมยังใหม่เพื่อคล้ายเลยเนาะขามาพอาเด็ดท่านของเขาไหวง่ายจ๊ะ หุงข้าวไหวนี่มีเขาญี่ปุ่นเขาซูชิหุงไว้เตรียมไว้พี่น้องลูกค้ามากกันดูหุงตักให้เลยสมาร์ชเป็นกับแกมเนาะพี่น้องกับกระเพราะเนี่ยกับแกมแล้วก็ผัดขี้เมาสเนี่ยหลายอย่างอยู่ครับช่วยสมาร์ชเป็นของถอดเนาะแต่ว่าผูเขาอยู่ข้อเย็นเนาะข้อเย็นมันจะมีปลาซีมอนเนาะปลาซีมอนทูนา่ามาจีเนาะหลายอย่างพี่น้องเพรว่าถือมันหลายอย่างแต่ว่าจำได้อยู่มันมันหลายอย่างหลาย สี่แหละสีคนเนะท่านาะกระทั่งโบสู่โบเฮต์โบซำมพากับบริษเงินเขานะ่ะพี่น้องเนาะคือโบอข้ามาหย่อยว่าชั้นพากับบริษเงินเขาวันหนึ่งสามร้อยกว่าบาทก็ต้องเฮ็ดเนาะพี่น้องเฮ็ดจะได้ไรเนาะคือบานเท่าบานเท่านี่มันโบาจบากโบถึงโดนมันอันตรายโดนก็จะเป็นมาขายแรงงานอยู่กรุงเทพย เดียวยมืองไทยเนาะจังสี่ละสีวิควตคนเฮากันอยู่ในหาดในสามบรเฮณภัยเสี่ยงเขากินเนาะแต่ละมือแต่ละเวทเนาะก็ต้ตองเอาแห้งเขาแหลงเนะาะอัศจรรย์กินอะไรยาของเขาเนาะพี่น้องเนาะแยอะบุ๋บ้าซุกกับชาวฮูกเขาแล้วบ้านนี้ฮูงเขาไม่ใช่เขาญี่ปุน่นเขาไทยเนาะ เขาเฮียบสันโอ้ยเขาเฮียมีคนมาแทงเขาเนาะเขาเฮียกดเขาได้ไปถิมได้พี่น้องทิมบาบได้ถิมเขาบ,ไาาบ,าบาไ่ได้อ่าเก็บไปเนาะขักรถมาเตอร์ไซค์ได้ปะเนี่ยพอถิมเขาบ่ได้พอถุงขาดเมื่อกี้นี่เนาะถุงขาดในม่มอนน,นักจะเซไว้เนาะเซไว้เพื่อยังสามารถมันจะได้หลังง่ายเนาะมันจะบ่แข็งไม่ง่ายเนาะเซไว้ สนมากผู้ขาจะเขางานตอนเวลาเนาะสามสิบสนาทีเรียกว่าเศ้านาทีเนาะผู้เขาผู้ขาดีจะเขาก่อนเนาะทุกวันเนาะมาเตรียมของเตรียมยังแบบว่สบายข้าเนาะ เพราะว่หนึ่งมะอ้าวมิวลาถ่ายคลิปเนาะเพราะว่าเข้ากับอันนี้เด้งานหล่สองนี่งานหล,ลายก็บมิวิลาถ่ายคลิปกับบางมือบางยังถ่ายเนาะแต่ห้างร้างเขา หลังเขาหลังยังหลังหมอไว้นอ่หลังหมอเขาใส่ไปนกลางตะปูวงเพื่อเขาไปตัดเช้า เี๋ขาได้ไหมเนะาะเขาไทยเขาไทยแล้วก็มีน,น,ไไนนะอ้องเกอนจำเท่ไหรเนาะเออไม่ยูนิตสีชมพูเนาะกั็สีสสสนะสเป็นลำย่ำไปอมเตรียมมาอีกสีนะเนาะเตรียมคล้องไว้ช่วงนี้นช่วงเช้าเดี่ยคล้องขาดลายถ้าเกิดสมมตเตรียมไว้ครบทุกอย่างเนาะ าาาาาก,กาเขาเนาะพี่น้องเนาะกาเข่าเข่าจจกนะมังเล่อจักรซาบเขา่าที่พกเนาะพกกระมังน้ำเจ็ดเนาะกาใส่กระมังหน่อยต้องห่ะกาพอดีแน่คนเพ็ดแซมคนก็มีอาหารในเบาให้ใชาติงซีเน้อเอา,ากระปุชาีช้าเปากระช่างแม่มันวาสัน ขัดบุคาบอลยังเกินไปเนาะาวบอลยังผิดพลาดไปอ่ขาก,กระแพ้น้ำเด้อบอลบุคคลอเอาคอ่เยกินไ,ไันดดเนาะบอลก็มียังบอเนี่ย ข้างล่างก่อนเว้ออาตังชิเดสีเดแล้วสีวิตเท่าไหร่ เขาแบ้ว่าภูเขาเนาะคุ้งเขาเตรียมใบพี่น้องคุ้งเขาเตรียมใบก็ขายได้ค่อนข้างเนาะนี่เป็นเขาญี่ปุ่นเนาะเขาญี่ปุ่นเป็นแบบตีเขาซูซีเนาะของปันเขาซูซีเนาะเป็นมักกีเสร็จแล้วเขาเปิดฐานรายพี่น้องนี่เขาเปิดฐานรายเสร็จแล้วยังไรายในอาหาเท่าเนาะตัวเขาเขาไว้แน่มาหนึ่ น้อใช่พอจะคลิปนาอมีคัลิปหน้าต่อเนาผพี่้วนะองเตมีหนด้วครับผมมีคลิปยังมคลิปเนี่มียังเนาะพี่ล้วเนี่ยเขาหนีไปี่ด้พลูกค้าไปเลยมีเวลาไปถ่ายคลิปนองเอารคลิปงานตอนนาะพีิดแวเนาะอ่ะอย่าใช้เวลาเนาะย้นลิปหนาครับไปไว้ครับจครเนาะีนีควัวเราดู